โอเคครับ ก็กล่าวสวัสดีชาวคอเกมเศรษฐีทุกท่านสำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีเวนต์จี้นะครับ นั่นก็คือแทมโบลีนจักรพรรดินะครับ เมื่ออัปเกรดสูงสุดใน turn ของเราโอกาส 26% ยกเว้นค่าผ่านทางเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม หรือเพิ่มค่าผ่านทางคูณ 2 ในพื้นที่ทั้งหมดของเรานะครับ เมื่อตกพื้นที่ของเราสามารถเลือกย้ายไปยังพื้นที่ของเราได้ทันทีนะครับ โอเคครับ เราก็ไปดูอย่างอื่นว่ามันต้องหากันยังไงนะครับ ปะ ก็อีเวนต์นี้ไม่มีการรวมจี้นะครับ ไม่มีนะครับ ตรงกิจกรรมไอเทมตอนนั้นที่ผมดูก็ยังไม่มานะครับ ไม่รู้มาหรือยังกิจกรรมไอเทมตอนนี้ก็ยังไม่มานะครับ โอเคนะครับ ไม่เป็นการรอช้านะครับ เราไปสุ่มกันก่อนนะครับ โอเค เรามาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ เมื่อไม่การเสียเวลาแล้วก็ไม่ชักช้ากันนะครับ ตอนนั้นผมไปดูที่กิจกรรมไอเทมมันยังไม่มานะครับ เดี๋ยวเราลองสุ่มเสร็จกันก่อนแล้วเราลองไปดูกันว่ามันจะมาหรือเปล่านะ โอเคนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เลยชิ้นส่วนวัตถุดิบของเขานะครับ แทมโบลีนจักรพรรดิน่าจะคู่กับแปนจักรพรรดิได้นะ เอาเลยแต่จักรพรรดิจักรพรรดิไป หมวกกันน็อกจักรพรรดิไม่แน่อาจจะมีนะ ป่ะยังไม่มีเลยครับ อันนี้ A รวดแต่ไม่ได้อะไรเลย ชื่อไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมดูแต่ชื่ออย่างเดียวอย่างอื่นไม่ต้องดูเลยดูแต่ชื่อว่าชื่อขึ้นก็ได้ ถ้าไม่ชื่อขึ้นก็ไม่ได้ ลุ้นชื่อโห B เกือบหมด A โผล่มาอันเดียว มา จะกินเกลืออีกเปล่าครับอีเวนต์นี้ กินเกลือมาหลายเว้นนะครับ เว้นที่แล้วเว้นการ์ดตัวละครก็ไม่ได้นะครับ ขาดแค่เค้กสตรอเบอรี่อันเดียวก็อด อีเวนต์นี้ก็ต้องมาสุ่มต้องมาสุ่มเอานะครับ ว่ามันจะได้หรือเปล่าเมื่อกี้เห็นชื่อขึ้นแป๊บๆนะครับ แต่ต้องมาดูว่าเราจะได้อะไร มา เราได้เป็นจักรพรรดิสีดำนะ ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะใช่นะจักรพรรดิสีดำโอเคได้มา1ชิ้นละ นั่นชื่อขึ้นอีกละพอต้องบ่นต้องว่านะครับ ชื่อถึงจะขึ้น ว้า จักรพรรดิสีดำอีกแล้ว มันต้องใช้กี่สีวะเนี่ย หรือว่าใช้อย่างละกี่อันก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมไม่รู้จริงๆ เพราะว่าไปดูตรงกิจกรรมไอเทมมันไม่เห็นเนาะ ขี้เกียจรอก็เลยแบบมาสุ่มก่อนก็แล้วกัน จักรพรรดิสีแดงนะครับ โอเค จักรพรรดิสีแดง ได้มา3ชิ้นละ ดำ2แดง1มา ไม่ได้รอบนี้ไม่ได้ผ่านไปผ่านไป โอ้ยตากระตุก ตากระตุกข้างขวา <laughs> ขวาร้ายซ้ายดีกำลังคิดอยู่เลย ขวานี่คือโชคร้ายอะไรคงไม่เกี่ยวกับเกมนะ เกี่ยวกับเกมไม่เป็นไรนะ อย่าเอามาเกี่ยวกับชีวิตจริง โอเค สุ่มต่อไป ชื่อขึ้นอีกแล้ว มา เป็นตัวอะไรจักรพรรดิอะไร จักรพรรดิสีฟ้านะครับได้3ชิ้นเลยโอ้โหสุดยอดในแมตช์นี้นะอันนี้3ชิ้นเลยถือว่าคุ้มอยู่นะสำหรับอันนี้ โอเคครับเพชรผมก็หมดเรียบร้อยนะเดี๋ยวเรามาสุ่มด้วยคะแนน lucky กัน มา คะแนน lucky อันแรกนะครับ เมื่อกี้ได้สีฟ้ามา3เลยโอ้โห ถือว่าคุ้มอยู่นะแบบว่ามันคุ้มไม่ใช่แบบอะไรนะคุ้มแบบว่าเปิดได้แบบพร้อมกันไงอันอื่นน่าจะเปิดได้กันพร้อมกันเหมือนกัน เสียดาย เพชรก็มีน้อยนะครับถ้ามีเยอะกว่านี้ผมโอเคครับพื้นที่มันเต็มนะครับผมขออนุญาตไปขายแป๊บนึง โอเคเรามาเปิดคะแนน lucky กันต่อเลยนะครับ โอเค ต้องมาลุ้นกับคะแนน lucky นะ เดี๋ยวเข้าไปดูที่กิจกรรม item กัน โอเคคะแนน lucky 4คะแนนด้วยกัน เป็นช้าง เป็นจักรพรรดิสีอะไรก็ออกมาเลยตอนนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาต้องการใช้สีอะไรนะ กิจกรรม item มันก็มาช้าเหลือเกินนะครับผมขี้เกียจนั่งรอไงก็เลยแบบระหว่างรอไปอัดคลิปก่อนเลยดีกว่าไปเปิดสุ่มดีกว่า เดี๋ยวมันมาเหมือนครั้งที่แล้วที่แบบผมได้อีเวนต์การ์ดแล้วมีน้องบอกพี่ปิดเว้นแล้วครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันปิดหรือเปล่ากิจกรรมมันมาช้า มาคะแนน lucky ครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะไปดูกันว่าเราได้มาทั้งหมดกี่ชิ้นกันนะครับ ชื่อไม่ขึ้นเลย คะแนน lucky มา ไม่มีนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่คะแนน กิจกรรมเราไปดูที่กิจกรรม item กัน โอเคครับทั้งหมดผมก็ได้ทั้งหมดมา6ชิ้นด้วยกันนะครับก็ได้มาเป็นจักรพรรดิสีฟ้า3แล้วก็สีดำ2แล้วก็สีแดง1นะ6ชิ้นนะครับโอ้แบบน่าเสียดายถ้าได้สีฟ้าชิ้นหนึ่งผมก็ปิดเว้นเลยนะครับแต่ว่าเพชรพอดีเพชรผมหมดก่อนนะและอีกอย่างหนึ่งเป็นการสุ่มที่แบบสีฟ้ามาทั้งหมด3อันเลยอ่ะ คิดดูถ้าสีฟ้ามา4อันนี้ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขออนุญาตจบไปก่อนนะครับสำหรับน้องๆครับเพื่อนๆนะครับสุ่มได้จักรพรรดิสีอะไรมากกว่ากันก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกล่าวด้วยครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ